สวัสดีครับ ผมชื่อทีเจแล้ววันนี้เราอยู่กับเพลง Kokuhaku ของคุณ Azusa นะครับ หรือก็คือ Ending ของ Amagami SS Season 2 นั่นเอง ซึ่งมาในธีมคริสต์มาสวันนี้เราก็แน่นอนที่สุดเราต้องเลือกเมะที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ แล้วอะไรจะเหมาะไปกว่าอุบัติรักวันคริสต์มาส ใช่ไหมและนี่คืออนิเมะ rom-com ที่ผมรักมาตั้งแต่เด็กนะเพราะงั้นผมควรจะใส่เต็มกับมัน และคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี ผมก็ต้องใส่เต็มเข้าไปอีกแต่กูป่วยนะครับแล้วกูก็ง่วงด้วยโอเคมา และนี่คือคันจิและ grammar ที่คุณจะได้เรียนในวันนี้นะครับเพราะงั้น ใครอยากข้ามมันไม่ต้องข้ามไม่ให้ข้ามครับผมโอเค ถ้าเข้าใจแล้วเราไปเริ่ม intro สุดสร้างสรรค์กันเลยดีกว่าครับอีโค
君がいてほしい。息を吸って吐き出す言葉は幾度もため息に変わるけど、伝えたい言葉はただ一つだけ。好きだよ僕の告白。
คันจิตัวแรกของวันนี้นะครับก็คือตัวอิคิที่แปลว่าลมหายใจ หรือว่าจริงๆก็คือการหายใจแหละแต่เขาไม่ใช้อิคิสุรุกันนะบอกไว้ก่อนโอเคอะมันมาจากไหนมันมาจากตัวจิแล้วก็โคโคโรครับซึ่งคุณก็เห็นอยู่เต็มตาอยู่แล้วผมไม่น่าต้องสาธยายไอ้คู่นี้มากมันโผล่มาทุกที่อยู่แล้ว ทีเนี้ยทำไมมันถึงเป็นลมหายใจได้นะที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับจมูกหรือว่าลมหายใจ มาจากการที่ไอตัวจินะครับอันนี้คือลูก มันเคยดูเหมือนจมูกมาก่อนในร่างแรกๆของมันเพราะงั้นเขาก็เลยเอามาใช้ในคันจิลมหายใจนะครับทีนี้ผมแต่งเรื่องมั่วๆให้คุณจะได้เอาไปจำโอเคนะก็คือหายใจผ่านจมูกไปถึงหัวใจนะครับนั่นแหละอิคิแล้วโอเคไหมโอเคเลยทีเนี้ยมันมีอีกคำหนึ่งก็คือทาเมอิคิก็คือถอนหายใจนะครับ เป็นคำนามทีนี้ครับไอตัวอิคิครับมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นมันยังมีคำว่ามุสุโกะกับคิวโซกุด้วยซึ่งไอมุสุโกะนะครับมันแปลว่าลูกชายมันมาจากตัวอิคิกับตัวโกะที่แปลว่าลูกลูกลมหายใจมันเป็นลูกชายได้ไงโอเคครับมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับไอตัวอิคินะครับมันเคยถูกใช้เป็นคำว่าอุมาเรรุที่แบบว่าเกิดมาก่อนแต่ทีเนี้ยเขาไม่ใช้กันแล้วนะครับตอนนี้เขาใช้แค่ตัวเซอย่างจากเซนเซที่เราคุ้นตากันนั่นเองสาเหตุที่มันกลายเป็นลูกชายเลยจริงๆเนี่ยมันมาจากการที่ว่าเมื่อก่อนนะครับการจะสืบสกุลของสักตระกูลหนึ่งนะครับลูกชายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาก็เลยใช้ตัวลมหายใจเข้ามาเชื่อมกับเด็กให้กลายเป็นลูกชายนะครับเพราะว่าการมีลูกชายนะครับเหมือนกันต่อลมหายใจให้กับสกุลนั้นนั่นเองเป็นไงเท่ไหมเท่นะเริ่มเท่แล้วคิวนะครับมันมาจากยาซึมิมัสที่แปลว่าพัก rest อะไรอย่างงี้เพราะงั้นในการพักแล้วหายใจเนี่ยก็คือตรงตัวครับภาษาไทยมันมีคำอยู่แล้วก็คือให้พักหายใจอะไรอย่างงี้หรือก็คือ break คิวสกุสุก็คือ take a break ก็คือพักหายใจตรงตัวครับพักลมหายใจนั่นนะครับอิคิที่แปลว่าลมหายใจนั่นเองตัวต่อไปนะครับก็คือตัวซูหรือว่าซุยมัสนั่นเองที่แปลว่าสูบหรือว่าสูดมันก็จะไป combo กับไอตัวเมื่อกี้นะครับก็คืออิคิโอซุยมัสก็คือการสูดหายใจนั่นเอง นั่นแหละครับอันนี้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์แต่อย่างใดโอเค ทีนี้มันมาจากตัวไหนบ้างมันมาจากตัวนี้ครับคุจิที่แปลว่าปากกับตัวโอโยบิที่แปลว่า as well as อันนี้ลึกลึกนิดนึง ก็คือ โอโยบินะครับ วิธีการใช้มันคือ A B โอโยบิ C มันเหมือนกับคุณประกาศอะไรสักอย่างใช่ไหมตอนคุณประกาศอย่างเงี้ยแบบว่า A B as well as C ตอนคุณจะประกาศว่ามันมีอะไรอยู่ใน list นั้นบ้างแล้วอันนี้มันคือเอาไว้ปิดท้ายบอกว่า and มันคือ and ที่หรูขึ้นมาหน่อยอะซึ่งอันนี้มันเบอร์ลึกไปหน่อยก็ยังไงตอนนี้ยังไม่ต้องจำมากนะครับไม่ต้องห่วง แล้วก็มีตัวนึงครับก็คือโอโยบุที่แปลว่า reach หรือว่าลามไปถึงอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันก็เบอร์ลึกเหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องสนใจมาก ซึ่งผมอยากให้คุณจำวิธีการเขียนไว้ก็พอครับก็คือตัวคนกับตัวเลข3เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ stroke order เป็นอย่างงี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอแค่คุณเอาปลายของเส้น 2 กับเส้น 3 มาชนกันนะครับมันก็จะกลายเป็นโอโยบิให้คุณละโอเคไหมไม่ต้องห่วง ทีนี้คุณก็ไปเติมคุจิ แล้วมันก็จะกลายเป็นสูบให้คุณเอง มันก็แอบ make sense มั้งเพราะว่าโอโยบุมันคือการแบบลามไปถึงอะลามไปถึงปากหรือว่าเอาปากลามไปถึงมันก็คือแบบไปดูดอะ ใช่วะ <laughs> เอออะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งในส่วนมันนะครับจะเห็นบ่อยสุดก็คือทาบาโกะซุยมัสก็คือการสูบบุหรี่นั่นเองอย่าทำตามนะครับเด็กๆนั่นแหละครับซูที่แปลว่าสูดดูดสูบโอเคครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือตัวฮาคุที่แปลว่าการพ่นออกการอาเจียนหรืออ้วกอะไรแบบนี้นะครับมันมาจากไหนมันมาจากตัวคุจิกับตัวซึจิครับคุจิที่แปลว่าปากกับซึจิที่แปลว่าดิน อันนี้ง่ายมากครับเพราะว่าคุณเคยเห็นอยู่แล้วในโดโยบิที่แปลว่าวันเสาร์ถูกไหมแต่ทีนี้คุณจำไว้ให้ดีว่าเส้นบนนะครับมันจะสั้นกว่าเส้นล่าง ถ้าคุณไปเขียนเส้นบนยาวเส้นล่างเมื่อไหร่คุณชิบหาย อันนั้นไม่ใช่ซูจิโอเคไหมจำให้ดี ในเนื้อเพลงเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ฮาคุมันใช้ฮาคิดาสึด้วย ก็คือมันมีเติมคำว่าออกเข้าไปเหมือนพ่นออกอย่างนี้โอเคไหมแต่มันใช้ต่างกันยังไง คืออย่างนี้ครับไอ้ฮาคุเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้กับสิ่งที่มันจำเป็นต้องพ่นออกแน่ๆอย่างเช่นลมหายใจที่คุณจะ แล้วคุณค้างไว้ไม่ได้คุณต้อง ด้วยไหมกับควันบุหรี่นะครับที่คุณต้องสูดเข้าไปแล้วคุณก็ต้องเอาออกมาถ้าคุณไม่ออกมาคุณก็ตายนะครับฮาคุเนี่ยมันส่วนใหญ่จะใช้แค่กับควันแล้วก็ลมหายใจ ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกคุณก็ใช้ฮาคิดาสึไปเลย มันสะดวกกว่าโอเคไหมสมมติว่าเป็นน้ำอย่างเงี้ยคุณอมน้ำไว้แล้วคุณจะพ่นอย่างเงี้ยมันก็คือฮาคิดาสึหรือให้ดีนะคุณใช้ดาสึอย่างเดียวพออย่าไปทะลึ่งใช้ฮาคิดาสึโอเคไหมซึ่งในเพลงนะครับมันใช้ฮาคิดาสึมันไปเพราะว่าสิ่งที่มันพูดนะครับมันไม่ใช่แค่ลมหายใจมันพูดถึงสิ่งที่อัดอั้นในใจ หรือก็คือความรู้สึกชอบนั่นเอง มันก็เลยใช้ฮาคิดาสึที่แบบว่าจริงๆมึงไม่ต้องปล่อยออกมาก็ได้มันไม่จำเป็นแต่มันทนจะไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเฉยๆคือมันทำให้มันดูเวอร์ขึ้นครับจะพ่นออกมามันแปลเป็นไทยยังไงให้มันดูสวยหรูเนี่ยแบบพ่นคำบอกรักออกมามันก็ฟังแปลกๆไหม เออนั่นแหละครับมันประมาณนี้แหละฮาคุเอาผมลืมไปอย่างหนึ่งครับจริงๆก็คือฮาคุนะครับมันมีคำหนึ่งก็คือฮาคิเค ที่แปลว่าอาการคลื่นไส้ อันนี้ค่อนข้าง make sense เพราะว่าไอตัวเคนะครับมันคือคิจากคิโมจิก็คือความรู้สึกใช่ไหมแล้วฮาคินะครับคือการพ่นความรู้สึกที่มึงอยากจะพ่นอะไรมาก็มันก็คลื่นไส้นึกออกไหม make sense นั่นแหละครับฮาคุนะครับมีแค่นั้นแหละครับก็คือการพ่นออกการอาเจียนการอะไรออกมาจากปากอะเพราะมันมีคุจิไงแค่นั้นนะครับผมครับคำต่อไปนะครับก็คือคำว่าโคตบะที่แปลว่า word หรือว่าคำคำนี่แหละโอเคมันมาจากไหนมันมาจากคำว่า you imas ที่แปลว่าพูดนั่นเองแล้วก็บะจากฮับปะที่แปลว่าใบไม้นะครับอันนี้ยุ่งยากนิดนึง คุณอยู่กับผมกันคือตัวฮะนะครับมันมีวิธีการเขียนที่ค่อนข้างแบบว่าสร้างสรรค์นิดนึงก็คือมันใช้ radical คุสะที่แปลว่าหญ้ามันใช้เซจากเซไคที่แปลว่าโลกแล้วมันก็ใช้ตัวคิที่แปลว่าต้นไม้นะครับมันได้เป็นใบไม้เนี่ยแม่ง make sense เพราะว่าเรื่องนี้ครับคุณฟังนะโลกที่มีต้นไม้และต้นหญ้านะครับมันก็ต้องมีใบไม้ถูกไหมมันก็เลยกลายเป็นฮับปะที่แปลว่าใบไม้ แต่ทีเนี้ยทำไมมันถึงไปอยู่กับ you แล้วมันกลายเป็นโคโดบะที่แปลว่า word ได้ ไม่รู้เหมือนกันก็คือแบบมันสมัยก่อนพูดภาษาใบไม้มันกูไม่รู้อะอย่ามาสงสัยเยอะเลยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับคำครับผมให้ได้แค่นี้จริงๆโคโดบะ word ครับผมคำต่อไปนะครับง่ายนิดเดียวก็คือคำว่าอิคุโดะที่แปลว่า กี่ครั้ง กี่ครั้งแค่นั้นนะครับเพราะว่าไอโดะนะครับมันมาจากทาบิที่แปลว่าครั้งใช่ไหมเออมันก็แค่นั้นแหละไอตัวอิคุนะครับมันแปลว่ากี่อยู่แล้วมันแบบ how many อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าอิคุสึก็กี่ชิ้นเพราะว่า สึมันใช้นับชิ้นนะอิคุระก็แปลว่าราคาเท่าไหร่แต่ทีนี้ครับไอเนี่ยปกติแล้วเขาไม่ใช้คันจิกันแต่ผมเอามาให้ดูนะเพราะว่ามันน่ากลัวขนาดไหนครับทุกคน ซึ่งคุณจะได้เห็นตัวนี้อีกในคันจิที่ไม่ได้ advance ขนาดนั้นแต่ว่าคุณก็จะเจอมันอีกอยู่ดีอย่างเช่นตัวขีไข่ที่แบบว่าโอกาสจิโดฮังไบคิเครื่องขายของอัตโนมัติก็จะใช้ตัวนี้แต่ว่ามีตัวคีด้วยมันกูไม่ได้เขียนให้ดูหรอกอะเล่าให้ฟังเฉยซึ่งวิธีการจำนะครับก็ พยายามเข้าครับทุกคน ภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวครับผมอิคุโดะ แปลว่ากี่ครั้งครับคำต่อไปนะครับก็คือคำว่าคาวารุที่แปลว่าเปลี่ยนซึ่งอันนี้เป็นจิโดชิใช้กับตัวเองใช้กับกะวะนะครับแล้วก็ถ้าจะถามหาทาโดชิเนี่ยก็คือคาเอรุที่แปลว่าเปลี่ยนนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนบางอย่าง something something โอคาเอรุอย่างนี้โอเคไหมซึ่งตัวคาวารุนะครับมันมาจากตัวไหนมันมาจากตัวมาตะ แล้วก็ฟูยุนะครับมาตะเนี่ยแปลว่าอีกครั้งซึ่งก็ไม่มีใครใช้กันหรอกเขาใช้ฮิรากานะนะครับแล้วก็ฟูยุที่แปลว่า winter ซึ่งไม่มี2จุดนี้อย่าลืมพอใช้เป็น radical เนี่ยแม่งไม่เคยเห็นเลยนะครับไอ้2จุดเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีทีนี้ครับสำหรับคนที่จำไม่ได้ว่าไอ้มาตะเนี่ยครับมันเขียนยังไงคุณนึกถึงคำว่าโคยที่แปลว่าความรักจำได้ไหมตั้งแต่เทปแรกเลยนั่นแหละครับมันคือครึ่งบนของโคยแค่ข้างล่างไม่ใช่หัวใจแต่ข้างล่างเป็นฟูยุแทนโอเคไหมเหมือนกันทีนี้ครับมาถึงคำถามที่ทุกคนตั้งตาคอยก็คือแล้วเฮนคืออะไร เขียนอย่างนี้อ่านว่าเฮน แล้วมันแปลว่าแปลกได้ยังไงทั้งนั้นที่คำศัพท์มันมาจากคำว่าการเปลี่ยนแปลงคืออย่างนี้ครับคำว่าเฮงกะเนี่ยมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม change แบบเป็นคำนามไอการที่คุณเห็นอะไรสักอย่างมันเปลี่ยนไปจากเดิมแบบไม่ใช่แบบที่คุณเข้าใจเนี่ยมันก็จะเป็นความแปลกขึ้นมาอันนี้คือหนึ่งในคำญี่ปุ่นที่ผันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับจากตอนแรกที่เขาไม่ได้พูดกันในเชิงนี้ตอนนี้ก็ใช้กันเป็นเรื่องปกติแล้วก็คือเห็นอะไรแม่งแปลกไปจากเดิมเปลี่ยนไปจากเดิมในคำนี้นะเปลี่ยนไปจากเดิมปุ๊บแม่งแปลกเลยทันทีเขาเลยใช้คำว่าเห็นที่แปลว่าแปลกจากคำว่าเฮงกะที่แปลว่าเปลี่ยนครับมันเป็นอย่างนี้ที่มาของคำว่าเห็นโอเคไหมนั่นแหละครับคำว่าดึที่แปลว่าเปลี่ยนคำครับคำต่อไปนะครับคือคำว่าสุดท้ายดึที่แปลว่าบอก tell มันมาจากไหนมันมาจากตัวฮิโตะและเป็น radical มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับก็คือคนนั่นเองแปลงเป็นอันนี้แล้วก็ตัวนี้ครับมันมาจากคำว่า you ที่ว่าพูดในสมัยก่อนนะครับเขาเคยใช้อันนี้กันแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้ไอ้ ไอ้ตึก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 คุณนึกภาพออกแหละไอ้ตัว U ปกติตอนนี้นั่นแหละครับมันใช้อันนั้นแล้วเพราะงั้นอันนี้ก็เลยไม่มีความหมายแล้วตอนนี้จะว่าอย่างไรก็ได้เพราะงั้นผมให้วิธีจำคุณก็คือมันคือตัวนี้กับตัวมุคาตาคานะนะครับรวมกันอย่างนี้เห็นไหมคุณเห็นภาพไหมแต่ถ้าคุณตัดแยกมาหน่อยคุณก็จะเห็นเป็นนิกับมุนะครับ คุณเห็นแล้วคุณเข้าใจผมอยู่แล้วคนดูเข้าใจผมทุกคนผมก็จะแต่งเรื่องมั่วๆให้คุณจำนะครับตอนนี้มันถึงช่วงเวลานั้นแล้วก็คือคนที่ชื่อนิม นิมุ คนที่ชื่อนิมนะครับมันบอกเรามันคงไม่ต้องให้ช่วยจำอะไรหรอกคำมันก็ไม่ได้ยากแต่ก็เผื่อไว้ก่อนนั่นแหละครับสุดท้ายหรือที่แบบว่า บอกคำต่อไปนะครับก็คือคำที่ชอบเลยก็คือซึกิที่แปลว่าชอบนะโอ้ฮามากมันมาจากตัวไหนครับมันมาจากออนนะที่แปลว่าผู้หญิงแล้วก็โกะที่แปลว่าเด็กนะครับมันรวมกันได้ก็แบบว่านึกสภาพนะคุณเห็นแม่กับลูกเขาเดินอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็ชอบเห็นซีนแบบนั้นนึกออกไหมมันคือผู้หญิงกับลูกครับมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นโอเคทีนี้ครับมันเคยมี verb ด้วยก็คือโคโนมุหรือว่าโคโนมิมัสแต่ว่าเขาไม่ใช้แล้วนะครับถ้าสมมติว่าเขายังใช้อยู่นะครับเขาจะใช้คำว่าโอโคโนมิโนะจุดๆมันก็คือความหมายเดียวกันกับซึกินะนะครับอย่างเช่นซึกินะอุตะก็กลายเป็นโอโคโนมิโนะอุตะ เพลงที่ชอบแต่ทีนี้ครับอันนี้มันใช้แค่กับในการประกาศอะไรอย่างนี้นะสมมติว่าเขาประกาศออกมาอย่างเงี้ยแล้วเขาพูดซึกินะอันเงี้ยไม่ได้แล้วแม่งไม่ professional เขาเลยใช้โอโคโนมิโนะจุดๆนะครับโอเคไหมเข้าใจตรงกันซึกิหรือที่คุณเคยได้ยินคำว่าไดสกินะไอ้ไดนะครับมันแปลว่ามากมันคือชอบมากหรือก็คือรักอะไรแบบนั้นแหละแต่มันไม่ถึงขั้นรักนะนั่นแหละครับซึกิที่แปลว่าชอบคำครับคำต่อไปนะครับเป็นคำที่สุดมันมากก็คือโบคุที่แปลว่าฉัน หรือว่าผมอะไรอย่างเงี้ยโบคุโนฮิโร่ครับก็คือแบบว่าเป็นคำพูดที่สุภาพขึ้นมาจากโอเระหน่อยแต่ก็ไม่สุภาพถึงวาราชิวิธีการเขียนนะครับก็คือการใช้ตัวฮิโตะกลายเป็นอันนี้กลายเป็นแท่งนี้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ครับไอ้ห้าเส้นสุดมันที่เราคุยกันในเทปที่แล้ว แล้วจริงๆมันก็คือหน้าตาคล้ายๆนาราเบรุที่แปลว่าเรียงใช่ไหมถ้าคุณยังจำได้แล้วก็ตัวนี้ครับฮิสุจิที่แปลว่าแกะหรือสิ่งที่มีการต้องการทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างนั้นได้ก็คือเมื่อก่อนครับฮิสุจินะครับมันหน้าตาเหมือนแกะ ที่มีเขาตรงนี้เห็นไหมนั่นแหละครับเขาเขียนอันนี้แล้วเป็นความหมายแกะถูกไหมเมื่อก่อนนะครับแกะเนี่ยมันเป็นที่นิยมมากเขาต้องการเอาแกะมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและก็เอาเนื้อมากินด้วยเพราะงั้นฮิสุจิเลยมีความหมายของอะไรที่แบบว่ามีความต้องการ desirable อย่างนั้นนึกออกไหมคุณจะเคยเห็นตัวนี้จากไหนบ้าง for instance นะก็คืออุซุกุชิที่แปลว่างดงามมันมาจากไหนมันมาจากฮิสุจิบวกกับโอคิที่แปลว่าใหญ่ครับยังไงคิดตามผมนะสิ่งที่มีมูลค่าหรือว่ามีคนอยากได้ในคนหมู่มากนะครับมีความต้องการในคนหมู่มากเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่งดงามขึ้นมาหรือจริงๆมันตรงข้ามวะงดงามมันก็เลยเป็นที่ต้องการในคนหมู่มากอย่างนี้ดีกว่าเออใช่ใช่มันงดงามมันก็เลยเป็นที่ต้องการในคนหมู่มากอย่างนี้นะครับโอเคโอเคทีนี้ครับไอตัวซูกุชิเนี่ยมันมีคำแยกของมันอีกก็คือบิจินกับบิโจและจริงๆมันก็มีบิอื่นด้วยแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนบิจินนะครับมันคือคนหน้าตาดีใช่ไหมคนงดงามคนหน้าตาดีบิโจก็คือสาวงามอย่างนั้นโอเคไหมกลับไปที่โบคุของเราโบคุนะครับมันไม่ใช่อุซุกุชิซะทีเดียวเพราะว่ามันขาดไปเส้นหนึ่งมันหายไปเส้นหนึ่งแน่นอนคุณจะจำเป็นว่าคนห้าเส้นสุดมันแล้วก็อุซุกุชิก็ได้แต่คุณต้องจำให้ได้ว่าเส้นมันหายไปเส้นหนึ่งแต่จริงๆโบคุเขาก็ไม่ค่อยเขียนกันอยู่แล้วเวลาคุณจะใช้ภาษาเขียนคุณจะไม่ค่อยใช้โบคุเลยเพราะงั้นผมคิดว่าจริงๆคุณก็ไม่ต้องจำวิธีเขียนขนาดนั้นหรอกถ้าคุณจะเขียนจริงๆคุณก็ต้องเป็นการพิมพ์ซึ่งการพิมพ์เขาก็ไม่ต้องเขียนเองนะครับ แต่รู้ไว้ก็ดี นั่นแหละครับ 僕ที่แปลว่าฉันคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า Kokuhaku ที่แปลว่า confession การสารภาพอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีความหมายโดยในสองอย่าง เหมือนคำว่าสารภาพปกติ แล้วก็คำว่า confession ภาษาอังกฤษเลย ก็คือทั้งความรักและก็สารภาพบาปสารภาพผิดอะไรอย่างงี้โอเคไหมมันมาจากตัวไหนมันมาจากตัวนี้ครับไอตัวซึเกรุเนี่ยมันแปลว่าแจ้ง inform announce ซึ่งมันในเบอร์ลึกหน่อยแต่ว่าก็รู้ไว้ก่อนแล้วกันครับโคคุเนี่ยครับมันไปรวมกับตัว ho ใช่ไหมคุณจะเคยได้ยินคำนี้เป็นคำแรกถ้าคุณจะเจอตรงไหนคุณจะเจอตรงนี้ตัวแรกก็คือโฮโคคุที่แปลว่า report มันมาจากไหนมันมาจากโฮนะครับมันมาจากโจโฮที่แปลว่าข้อมูล แล้วทีเนี้ยพอคุณปฏิปต่อกันเนี่ยโจโฮข้อมูลใช่ไหมแล้วโคคุก็คือการแจ้งการแจ้งข้อมูลการรายงาน AKA report นั่นเองครับผมนั่นแหละครับสาเหตุที่มันกลายเป็นโฮโคคุได้ ทีนี้ครับมันมารวมกับตัวชิโร่ที่แปลว่าสีขาว มันก็เลยแบบว่าคือสีขาวมันเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ผุดผ่องโปร่งใสอะไรอย่างนี้นึกออกไหมเพราะงั้นการที่มันเอาสองตัวนี้มารวมกัน ก็คือการแจ้งให้โปร่งใสอย่างนี้ มันก็เลยแปลว่าสารภาพนั่นเองครับให้มันไม่มีอะไรปิดบังต่อไปโคคุฮาคุจึงกลายเป็นคำว่าสารภาพ หรือในเพลงนี้ก็คือสารภาพรักไปเลย แต่เราจะแปลว่าสารภาพนะครับเพื่อความสงบสุขของประเทศไทย โอเคครับนั่นแหละครับโคคุฮาคุที่แปลว่าสารภาพครับ grammar แรกของวันนี้นะครับก็คือ grammar ที่ไม่เชิงเป็น grammar หรอกผมแค่มาย้ำให้ฟัง に変わるนะครับคือการที่คุณจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรบางอย่าง หรือว่าไอ้ประธานเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นอะไรบางอย่างになるนะครับมันเป็น grammar ที่คุณรู้อยู่แล้วก็คือการเปลี่ยนการเป็นอะไรสักอย่าง学生になるก็คือการเป็นนักเรียน ทีนี้ครับ変わるมันก็ไม่ต่างกันก็คือการเปลี่ยนเป็น จุดๆสมมุตินะผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังสองประโยคฮีโร่になるก็คือการเป็นฮีโร่悪い人に変わってきたก็คือเป็นคนเลวไปซะแล้วคุณแค่ต้องจำให้ได้ว่า verb ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนสภาพเนี่ยคุณต้องใช้に grammar ต่อไปนะครับก็คือ grammar けどที่แปลว่า even though หรือว่าแม้จะซึ่งมันก็มีฟังก์ชันเดียวกับกะเป๊ะเลยนะครับงะเนี่ยปกติแล้วนะครับไอ้けどเนี่ยมันจะใช้คู่กับ plain form ซะมากกว่า เพราะว่ามันไอ้けどเนี่ยครับมันไม่สุภาพไอ้งะเนี่ยครับสุภาพอันดับต้นๆปกติแล้วไอ้ですเนี่ยมันจะไปใช้กับงะใช่ไหมมันก็สามารถใช้สลับกันได้มั่วซั่วนะครับけどですけどですがだけどですだがได้หมดเลย ยกตัวอย่างให้ฟังได้ก็คือเซนだけど大学に行きたくないอันนี้ไม่ใช่ความในใจนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยก็คือมันใช้สลับกันมั่วซั่วได้แต่ส่วนใหญ่คุณจะเห็นมันですがกับだけどความหมายของประโยคก่อนหน้ากับหลัง มันต้องขัดแย้งกันระดับหนึ่งけどง่ายครับ grammar ต่อไปนะครับก็คือ verb たいหรือคือ verb ที่แสดงความต้องการนั่นเอง วิธีการทำนะครับง่ายมากก็คือการใช้ verb ます กลายเป็น verb たいนะครับตัด ますทิ้งไปเลย ถ้าสมมติไม่อยากก็เป็นたくないนะครับสมมตินะยกตัวอย่าง行きますกลายเป็น行きたいก็คือไปก็กลายเป็นอยากไป行きます行きたくないก็คือไปกับไม่อยากไปเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้มันใช้แค่นี้แหละ食べますก็ทำได้食べます食べたい食べたくない勉強します勉強したい勉強したくないเหมือนกันได้หมดเลยก็คือเรียนอยากเรียนไม่อยากเรียนกินอยากกินไม่อยากกินนั่นแหละครับ verb たいแค่นี้ผมมาทวนให้คุณฟังเล่นๆคุณน่าจะรู้อยู่แล้วละโอเคขอบคุณครับ grammar ต่อไปนะครับก็คือ grammar ただไม่เชื่อเป็น grammar หรอกมันเป็นแค่คำเชื่อมนะครับมันคือความหมายคล้ายๆ however ยังไงก็ตาม ซึ่งมันมีสองความหมายมีความหมายหนึ่งก็คือ just ก็แค่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวอย่างนะครับตัวอย่างการใช้ただที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ食べたいですただ無理ですก็คืออยากกินนะ แต่ยังไงก็กินไม่ได้ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือただนะครับมันใช้บ่งบอกอะไรสักอย่างที่มันน้อยมากๆแบบเหมือนก็แค่อะซึ่งมันก็จะไป combo กับ grammar หน้า だけนั่นเองโอเคนั่นแหละครับただที่แบบว่า however grammar สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ grammar だけซึ่งเอาไว้จบท้ายประโยคเป็นความหมายของคำว่าแค่นั่นเอง อย่างเช่น ひとつだけก็คือแค่อันเดียว 少しだけก็คือแค่นิดเดียว ちょっとだけก็คือนิดเดียวนั่นแหละครับ だけมันมีความหมายแค่นี้แหละครับแต่ว่ามันสามารถเอาไปรวมกับただเมื่อกี้ได้ อย่างเช่นในเนื้อเพลงนะครับただひとつだけก็คือมันมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น นั่นแหละครับ だけแปลว่าแค่แค่จริงๆ แค่นี้เลยมาถึงการแปลในเพลงนะครับ ซึ่งมันมีแค่ 2 ประโยคเท่านั้นที่ผมเลือกมาวันนี้ ก็คือท่อนฮุกนั่นแหละ
息を吸って吐き出す言葉はいく度もため息に変わるけど
แปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าไม่ว่าจะสูดหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วพยายามพูดออกมากี่ครั้งก็ตามคำพูดนั้นน่ะมันก็กลายเป็นแค่การถอนหายใจซะได้
伝えたい言葉はただ一つだけ好きだよ僕の告白
มันแปลว่าคำที่อยากบอกน่ะมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ชอบนะคำสารภาพรักของฉันเองอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้แหละอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งปิดกัน โอเคครับผมอ่ะทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับผมให้以上です
好きだよ僕の告白。